ชนาธิปเผยแล้วดีลซบฟรอนตาเล่ชี้ติดต่อมาหลังยิงอัดเวียดนาม ชนาธิปเปิดเผยแล้วดีลยักษ์ย้ายซบฟรอนตาเล่คาดค่าตัวเกิน 100 ล้านบาท ชี้ได้รับการติดต่อหลังยิง 2 ลูกให้ไทยชนะเวียดนามในรอบรองนัดแรกในศึกซูซูกิคัพยอมรับกดดันแต่ก็เป็นธรรมดา หลังจากที่มีกระแสจากญี่ปุ่นว่าเจชนาธิปสรงกระสินธ์กัปตันทีมชาติไทยจะย้ายจากคอนซาโดเล่ซัปโปโรไปร่วมทีมแชมป์เจลีกคาวาซากิฟรอนตาเล่โดยค่าตัวที่คาดว่าอาจจะทะลุ 100-130 ล้านบาท เจชนาธิปสรงกระสินธ์ได้ให้สัมภาษณ์ต่อผู้สื่อข่าวในงานแถลงข่าวอะคาเดมี่แสนสิริว่าส่วนตัวยังไม่ได้คุยรายละเอียดกับคอนซาโดเล่และฟรอนตาเล่โดยที่ผ่านมาพูดคุยกับตัวแทนเท่านั้นทราบว่าฟรอนตาเล่ติดต่อมาหลังจบเกมรอบรองซูซูกิคัพนัดแรกที่ชนะเวียดนาม 2-0 ที่เจ้าเจเหมา 2 ประตูแต่ยังไม่ได้ลงรายละเอียดเพราะจะมุ่งมั่นกับทีมชาติไทยก่อนส่วนค่าตัวยังเปิดเผยไม่ได้แต่น่าจะ 100 ล้านบาทขึ้นไปซึ่งรายละเอียดคงไม่ใช่ตนเองที่ต้องมาเปิดเผยและขอขอบคุณทุกแรงผลักดันตั้งแต่เยาวชนเริ่มจากคุณพ่อก้องภพและ BEC เทโร Muangthong และที่ขาดไม่ได้คอนซาโดเลซัปโปโรที่ทำให้ตนมีคุณค่ายิ่งขึ้นเมื่อถามว่ากดดันหรือไม่ในการไปอยู่กับทีมแชมป์เจลีกเมสซี่เจกล่าวว่าย้ายไปอยู่ทีมใหม่ต้องกดดันเป็นเรื่องปกติตัวเองก็ต้องพิสูจน์ผลงานเช่นกันเพื่อตอบแทนกับการไว้วางใจและต้องทำงานให้หนักมากขึ้น